คู่รักเพิ่งออกจากงานแต่งได้แค่ครึ่งชั่วโมง แต่กลับพบศพในชุดเจ้าสาวที่มีใบหน้าเหมือนกันทุกประการ เรื่องราวนี้จะเปิดเผยความลับที่ถูกปิดตายมาหลายปี งานแต่งที่เริ่มด้วยรอยยิ้มจะจบลงด้วยเสียงกรีดร้อง อย่ากระพริบตา เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ไม่ใช่แค่คำสาป แต่มันคือคำเชิญจากโลกหลังความตาย คู่รักหนุ่มสาวเพิ่งออกจากงานแต่งงานได้เพียง สามสิบ นาที ฝนตกปรอยๆเหมือนจะเป็นลางร้ายจากฟ้า เสียงรองเท้าเจ้าสาวกระทบพื้นถนนเปียกชื้นดังกึกๆในความเงียบ เจ้าบ่าวยิ้มให้ภรรยาใหม่ของเขามือยังจับกันแน่น รถคันเล็กสีขาวที่พวกเขาขับออกจากงานตกแต่งด้วยริบบิ้นและดอกไม้ยังไม่ทันแห้งจากน้ำฝน กลิ่นหอมของดอกมะลิในรถยังอบอวล แต่บรรยากาศกลับเย็นเยือกอย่างประหลาด ข้างทางเป็นป่ารกมีหมอกลอยต่ำปกคลุมจนมองไม่เห็นทางชัด เจ้าสาวมองกระจกข้างเห็นเงาเหมือนคนยืนอยู่ริมทาง ผมยาวเปียกปอนใบหน้าไม่ชัดเจน เธอขมวดคิ้วหันกลับไปมองอีกครั้ง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอเห็นไหม เธอถามเสียงสั่น เจ้าบ่าวหัวเราะเบาๆบอกว่าคงตาฝาดไป แต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงผิดปกติ จู่ๆเสียงบางอย่างดังมาจากท้ายรถ เหมือนมีคนเคาะเบาๆทีละจังหวะ ทั้งคู่มองหน้ากันเงียบสนิท เจ้าบ่าวชะลอรถหยุดกลางถนนที่ไร้รถผ่าน เสียงฝนหยุดตกเหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ดังเสียดสีกัน เขาเปิดประตูลงไปดูท้ายรถ กลิ่นเหม็นแปลกๆลอยออกมาทันที เจ้าสาวยกมือปิดจมูกน้ำตาซึมออกมาโดยไม่รู้เหตุผล ไฟจากไฟท้ายรถกระทบกับอะไรบางอย่างที่เปื้อนเลือด มือของเจ้าบ่าวเริ่มสั่นเขาค่อยๆยกฝากระโปรงขึ้น ภายในมีชุดแต่งงานอีกชุดหนึ่งวางอยู่บนศพหญิงสาวที่มีใบหน้าเหมือนเจ้าสาวทุกประการ เธอกรีดร้องสุดเสียง เสียงสะท้อนของเธอก้องไปทั่วป่ามืดรอบด้าน ดวงตาของศพค่อยๆลืมขึ้นช้าๆ ร่างนั้นลืมตาขึ้นอย่างเชื่องช้า แววตาขุ่นมัวและเย็นเยียบเหมือนน้ำในบ่อที่ไม่เคยมีแสงส่องถึง เจ้าบ่าวยืนนิ่งแขนแข็งทื่อเหมือนร่างถูกตรึงไว้ เสียงหัวใจของเขาดังชัดในอกจนเหมือนจะระเบิดออกมา เจ้าสาวค่อยๆถอยหลังมือสั่นจนจับกระโปรงไม่อยู่ ใคร ใครกัน เธอพูดเสียงเบา ศพในชุดเจ้าสาวนั้นยิ้มช้าๆมุมปากแห้งกรังแตกออก เลือดซึมออกมาตามรอยแตกบนริมฝีปาก คืนงานแต่งครั้งก่อน เธอจำไม่ได้หรือ เสียงแผ่วเบาเหมือนลอยมาตามสายลม เจ้าบ่าวหันมามองภรรยาของตนใบหน้าซีดขาวเหมือนกระดาษ เธอพูดอะไร เขาพูดพลางถอยหลัง ร่างในท้ายรถขยับมือซีดขาวลากลงบนพื้นเหล็กจนเกิดเสียงเสียดหู เล็บที่ยาวและแตกหักข่วนเป็นรอยยาวไปทั่ว กลิ่นเน่าของเลือดผสมกลิ่นน้ำฝนลอยปะปนจนแทบหายใจไม่ออก เจ้าสาวเริ่มร้องไห้น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอหันไปมองเจ้าบ่าว แต่สายตาของเขาเริ่มว่างเปล่า ไม่จริง เธอตายไปแล้ว ฉันฝังเธอแล้ว เขาพึมพำออกมา ดวงตาของศพคู่นั้นเบิกกว้างขึ้น เธอค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นจากท้ายรถ เลือดหยดลงบนพื้นถนนช้าๆทีละหยด เสียงรองเท้าแตะน้ำฝนดังช่ำๆขณะที่ร่างนั้นเดินเข้ามาใกล้ เจ้าสาวถอยหลังชนประตูรถดวงตาเบิกโพลง เธอหันไปถามเจ้าบ่าว คุณพูดว่าฝังใคร เขาไม่ตอบเพียงมองร่างนั้นเข้ามาใกล้เรื่อยๆ งานแต่งครั้งก่อน ศพพูดอีกครั้งเสียงเย็นเยียบเหมือนลมจากโลกหลังความตาย เจ้าบ่าวคนเดิม เจ้าสาวคนเดิม แต่ฉันไม่เคยจากไปจริงๆ มือซีดขาวเอื้อมมาจับแก้มของเจ้าบ่าว เขาสั่นไปทั้งตัวน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ผมขอโทษ ร่างนั้นยิ้มแววตาเต็มไปด้วยความแค้น คำขอโทษของคุณมันสายเกินไปแล้ว ทันใดนั้นไฟในรถดับพรึบเสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ความมืดกลืนกินทุกอย่างรอบตัวเหลือเพียงเสียงหายใจสั่นเครือของทั้งคู่ เจ้าสาวใหม่พยายามเปิดประตูนี้ แต่ประตูล็อกแน่นเหมือนมีบางอย่างกดไว้จากข้างนอก เธอกรีดร้องจนเสียงแหบแห้ง ร่างซีดนั้นหันมาทางเธอแววตาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เธอกำลังจะได้รู้ว่าการเป็นเจ้าสาวของเขา มันต้องแลกด้วยอะไร เสียงกรีดร้องสุดท้ายดังขึ้นก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิท มีเพียงเสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง สายฝนจะล้างคราบเลือดบนถนนจนไม่เหลือร่องรอย และบนกระจกหลังของรถ ปรากฏข้อความเขียนด้วยเลือด อย่าจัดงานแต่งซ้ำอีก ข้อความบนกระจกยังคงชัดเจนแม้ฝนจะเทลงมาไม่หยุด ละอองน้ำฝนไหลผ่านรอยเลือดทำให้ตัวอักษรคล้ายจะขยับได้เอง รถทั้งคันนิ่งสนิทไม่มีเสียงจากภายใน แต่ในเงาสะท้อนของกระจกหน้ารถมีบางอย่างเคลื่อนไหว เงาของผู้หญิงในชุดเจ้าสาวยืนอยู่ตรงเบาะหลัง สายตาว่างเปล่ามองตรงไปข้างหน้าเหมือนไม่มีจุดหมาย เวลาผ่านไปไม่รู้กี่นาที เสียงเครื่องยนต์สั่นอีกครั้ง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในรถ ไฟหน้ารถสว่างขึ้นส่องทางที่มืดสนิทข้างหน้า รถคันนั้นค่อยๆเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆตามถนนที่ลื่นจากฝน เหมือนมีใครบางคนกำลังขับทั้งที่เบาะคนขับว่างเปล่า ข้างทางต้นไม้โอนเอ็นไปตามแรงลมเสียงใบไม้เสียดสีกันดังซ่าเหมือนเสียงกระซิบ ลมหอบกลิ่นดอกมะลิที่เคยหอมหวานให้กลายเป็นกลิ่นเน่าจางๆ ที่บ้านไม้หลังเก่าซึ่งตั้งอยู่สุดถนนเจ้าบ่าวคนหนึ่งเคยอาศัยอยู่กับหญิงสาวคนก่อน เพื่อนบ้านหลายคนเล่ากันว่าคืนก่อนวันแต่งงานครั้งนั้นได้ยินเสียงทะเลาะกันดังลั่น เสียงของหญิงสาวร้องไห้และเสียงของชายหนุ่มตะโกนอย่างโกรธจัด จากนั้นก็เงียบไป รุ่งเช้าไม่มีใครเห็นหญิงคนนั้นอีกเลย เจ้าบ่าวกลับมาพร้อมรอยข่วนที่แขน และใบหน้าเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ เขาบอกกับทุกคนว่าคู่หมั้นของเขาหนีไปต่างจังหวัด แต่ไม่มีใครเชื่อจริงๆ หลายเดือนผ่านไปเขากลับมาจัดงานแต่งอีกครั้ง หญิงสาวคนใหม่สวยอ่อนโยน และไม่รู้เรื่องราวในอดีตเลยแม้แต่น้อย คืนแต่งงานจึงกลายเป็นคืนสุดท้ายของทั้งคู่ เมื่อรถคันนั้นแล่นมาอยู่ที่หน้าบ้านเก่า ประตูไม้เปิดออกช้าๆ ทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง ร่างซีดในชุดเจ้าสาวก้าวลงจากรถอย่างช้าๆ เท้าเปล่าของเธอเหยียบโคลนแต่กลับไม่ทิ้งรอยใดไว้บนพื้น บ้านหลังนั้นมืดสนิท มีเพียงเงาไหวของเปลวเทียนสั่นๆภายใน เธอก้าวเข้าไปเสียงพื้นไม้ลั่นเอียดตามแรงเท้าบนโต๊ะกลางห้องยังมีรูปถ่ายเก่าของเจ้าบ่าวและหญิงสาวคนแรกในชุดเจ้าสาวเหมือนกันทุกประการ รูปถ่ายนั้นเริ่มไม่ตรงมุมอย่างช้าๆ โดยไม่มีไฟ กลิ่นไหม้แปลกๆลอยอบอวลไปทั่วห้อง เธอยืนมองภาพนั้นจนเหลือเพียงขี้เถ้า แล้วเสียงหัวเราะเบาๆของผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงนั้นอ่อนโยน แต่เย็นเยือกจนน่าขนลุก ฉันบอกแล้วว่าเขาจะไม่มีวันได้แต่งงานกับใครอีก ร่างในชุดเจ้าสาวอีกคนปรากฏออกมาจากเงามืด เธอเดินเข้ามาช้าๆยื่นมือไปแตะไหล่ของร่างซีดนั้น คืนแต่งงานของเรายังไม่จบ ทั้งสองร่างยิ้มให้กันในความมืด และในวินาทีนั้นไฟทั้งบ้านสว่างวาบขึ้นเอง เสียงกรีดร้องของชายหนุ่มดังจากชั้นบนเหมือนมีใครกำลังถูกลากไปตามพื้น เสียงเล็บข่วนผนังเสียงของบางสิ่งที่ดิ้นรนและหายใจแรง จนในที่สุดทุกอย่างก็เงียบลง เงียบจนได้ยินเพียงเสียงฝนตกกระทบหลังคา เมื่อเพื่อนบ้านเข้ามาในวันรุ่งขึ้น พวกเขาพบเพียงบ้านที่ถูกเปิดทิ้งไว้รถเจ้าบ่าวจอดอยู่หน้าบ้าน ภายในไม่มีใครอยู่ แต่บนโต๊ะมีรูปถ่ายใหม่หนึ่งใบ เป็นรูปคู่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวสองคน ทั้งสองหญิงยิ้มหวานในชุดแต่งงานที่เปื้อนเลือดทั้งสามยืนอยู่หน้าบ้านหลังเดียวกัน ใต้ภาพมีลายมือสีแดงเขียนไว้ว่า เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เช้าวันนั้นหมอกหนาทึบคลุมไปทั่วหมู่บ้านเล็กๆ เสียงนกเงียบหายไปมีเพียงเสียงลมเย็นพัดผ่านราวกับพาเอากลิ่นเน่าและกลิ่นดินชื้นกลับมาจากบ้านหลังนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายขับรถมาหยุดที่หน้าประตูไม้เก่าที่เปิดค้างอยู่ หนึ่งในนั้นเอ่ยเบาๆ ที่นี่เหรอบ้านของเจ้าบ่าวเมื่อคืน อีกคนพยักหน้าเขาก้าวลงจากรถช้าๆพร้อมไฟฉายในมือ เสียงรองเท้ากระทบพื้นโคลนดังชัดในความเงียบที่น่ากลัว เมื่อเปิดประตูเข้าไปกลิ่นคาวเลือดเก่าลอยออกมาทันที บนพื้นไม้ยังมีรอยเท้าเปื้อนโคลนรูปถ่ายที่ไหม้ครึ่งหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะหนึ่งในตำรวจหยิบมันขึ้นมาดูก่อนชะงักเมื่อเห็นภาพใหม่ที่ถูกวางทับอยู่ด้านล่าง นี่มันถ่ายเมื่อคืน เขาพึมพำภาพนั้นเป็นรูปถ่ายคู่บ่าวสาวทั้งสามคนยืนเรียงกันในท่าทางที่ดูเป็นธรรมชาติแต่แววตากลับเย็นเยือกอย่างไม่ใช่มนุษย์ หลังภาพเขียนวันเวลาเมื่อคืนไว้ด้วยลายมือสั่นๆและสีแดงที่เหมือนเลือด เจ้าหน้าที่อีกคนส่องไฟฉายไปทั่วห้องพบคราบเลือดที่ไหลจากบันไดลงมาทีละขั้น พวกเขาเดินขึ้นไปช้าๆเสียงบันไดลั่นเอียดทุกครั้งที่ก้าว เมื่อถึงชั้นบนประตูห้องหนึ่งเปิดอ้าอยู่ ภายในห้องเงียบสนิทผ้าม่านปลิวเบาๆตามแรงลม บนเตียงมีชุดแต่งงานสามชุดแขวนเรียงไว้ขาวบริสุทธิ์แต่มีรอยเปื้อนแดงจางๆตรงชายกระโปรง หนึ่งในเจ้าหน้าที่เกื้อมือไปแตะเบาๆแล้วรีบชักมือกลับ ผ้าที่เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งและชื้นเหมือนเพิ่งแช่น้ำมา จู่ๆวิทยุสื่อสารในมือของเขาก็มีเสียงแทรก ระวังพวกเขายังอยู่ในบ้าน ทั้งคู่หันมองกันด้วยความตกใจ ใครพูด เสียงของตำรวจนายหนึ่งตะโกนถามกลับ ไม่มีเสียงตอบมีเพียงเสียงหายใจแผ่วเบาอยู่ในคลื่นสัญญาณ จากนั้นเสียงหัวเราะของผู้หญิงดังขึ้นในวิทยุ เสียงนั้นคุ้นเคย แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความเยือกเย็น ยินดีต้อนรับแขกคนใหม่ของเรา ทันใดนั้นไฟทั้งบ้านก็ดับพรึบ เงามืดเข้าปกคลุมทุกมุมเสียงฝีเท้าหนักๆเดินอยู่เหนือเพดาน เจ้าหน้าที่ทั้งสองส่องไฟฉายขึ้นไป ฝ้าเพดานเริ่มมีรอยเปื้อนสีเข้มซึมลงมาเหมือนของเหลวบางอย่างกำลังหยดลง หยดแรกตกลงบนหลังมือของนายตำรวจ เขาเงยหน้ามองเห็นเลือดหยดลงมาช้าๆจากรอยแตกของฝ้า เสียงบางอย่างเริ่มคลานอยู่ข้างบน พวกเขารีบเปิดประตูห้องข้างๆแล้ว เจอกับบันไดไม้แคบๆที่นำขึ้นไปยังห้องใต้หลังคา กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นทุกก้าวที่เดิน เมื่อเปิดประตูห้องใต้หลังคาเสียงหวีดแหลมของผู้หญิงดังลั่น ทั้งสองยกไฟฉายขึ้นทันที ตรงกลางห้องมีโลงศพไม้สามใบตั้งเรียงอยู่ ฝากระโปรงของใบกลางเปิดแง้ม ภายในไม่มีศพมีเพียงผ้าขาวที่เปียกและเย็น แต่อีกสองใบกลับขยับได้เอง เสียงเคลื่อนไหวภายในดังกรอบแกรบ กรอบแกรบ เจ้าหน้าที่นายหนึ่งค่อยๆยื่นมือไปเปิด แต่ทันทีที่ปลายนิ้วแตะไม้เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู ช่วยฉันออกไป เขาสะดุ้งสุดตัวหันไปมองแต่ไม่เห็นใคร เสียงนั้นยังคงกระซิบต่อเขาฟังเราไว้ในงานแต่งของเขา ทันใดนั้นฝากระโปรงทั้งสามใบเปิดออกพร้อมกัน ร่างในชุดเจ้าสาวค่อยๆลุกขึ้น ดวงตาไร้แววผมยาวเปียกแนบแก้ม มือซีดขาวทั้งสามคู่ยื่นออกมาพร้อมกัน อยู่ด้วยกันตลอดไป เสียงของพวกเธอสอดประสานกันเหมือนบทสวดจากนรก ไฟฉายตกจากมือของตำรวจ ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือรอยยิ้มของเจ้าสาวทั้งสามที่ค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ หลังจากคืนนั้นไม่มีใครพบเจ้าหน้าที่สองคนนั้นอีกเลย เพียงแต่ในบ้านหลังนั้น เริ่มมีรูปถ่ายใบใหม่วางอยู่บนโต๊ะ เป็นรูปหมู่ของเจ้าสาวสามคน และเจ้าหน้าที่สองนาย ทั้งหมดสวมชุดแต่งงานสีขาวเหมือนกันทุกคน รุ่งเช้าหมอกหนาแน่นคลุมทั่วทั้งหมู่บ้านอีกครั้ง แสงแดดแรกของวันไม่อาจทะลุผ่านหมอกลงมาได้ บ้านหลังนั้นเงียบงันเหมือนปราศจากชีวิต แต่หน้าต่างทุกบานกลับเปิดออกเองทีละบาน ผ้าม่านสีขาวปลิวช้าๆตามแรงลม ราวกับมีใครกำลังยืนอยู่ข้างใน เด็กชายคนหนึ่งจากบ้านข้างๆปั่นจักรยานผ่านหน้าบ้าน เขาชะลอความเร็วแล้วหยุดมองเข้าไปในรั้ว เขาเห็นร่างของหญิงสาวในชุดเจ้าสาวยืนอยู่ตรงหน้าประตูบ้าน ใบหน้ายิ้มอ่อนโยนแต่สายตาเย็นชืด เด็กชายเผลอยกมือโบกให้ หญิงสาวก็โบกมือตอบก่อนจะค่อยๆเลื่อนประตูบ้านเปิดออก เสียงไม้เก่าครางแผ่วๆ เด็กชายรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเรียกให้เข้าไปข้างใน น้อง เสียงของผู้หญิงคนนั้นดังขึ้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนในหู เข้ามาช่วยพี่หน่อย เด็กชายลังเลแต่เหมือนถูกแรงบางอย่างดึงให้ก้าวเข้าไป ทันทีที่เท้าเหยียบพื้นในรั้วกลิ่นเน่าจางๆก็ลอยมากระทบจมูก เขากลืนน้ำลายแล้วเดินช้าๆตามเสียงนั้น ประตูบ้านเปิดอ้าอยู่ ด้านในมืดสนิท แต่ลึกเข้าไปในเงามืดมีเงาของหญิงสาวอีกสองคนยืน อยู่ข้างๆร่างแรกที่เขาเห็น ทั้งสามหันมามองพร้อมกัน เด็กชายเริ่มถอยหลังใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอก กลัวหรือ เสียงของพวกเธอดังขึ้นพร้อมกัน เสียงนั้นดังรอบตัวเหมือนมาจากทุกทิศทาง อย่ากลัวเราจะไม่ทำร้าย แต่ก่อนที่เขาจะหนีออกไปเสียงประตูหลังบ้านก็ดังปัง ปิดเองอย่างแรงจนทั้งบ้านสั่น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากชั้นบน เด็กชายมองขึ้นไปเห็นบางสิ่งกำลังยืนอยู่บนบันได ร่างของชายหนุ่มในชุดเจ้าบ่าวเปื้อนเลือดทั้งตัว ใบหน้าขาวซีดมีรอยยิ้มจางๆที่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ยินดีต้อนรับ เขาพูดเสียงต่ำ วันนี้เรามีแขกใหม่ หญิงสาวสามคนค่อยๆเดินเข้ามาหาเด็กชาย ผ้าคลุมหน้าของพวกเธอเริ่มหล่นทีละคน ใต้ผ้าคลุมนั้นไม่ใช่ใบหน้าคน เป็นรอยไหม้ดำและเนื้อที่ผุพังปนกับคราบเลือดแห้งติดอยู่ตามแก้ม เจ้าสาวต้องมีของขวัญให้แขกนะ ร่างหนึ่งพูดพร้อมยื่นมือออกมา เด็กชายร้องออกมาด้วยความตกใจแล้ววิ่งไปทางหน้าต่าง แต่เมื่อเขาก้าวถึงกลางห้อง พื้นไม้กลับโยวบลง เหมือนมีมือมากมายคว้าไว้จากใต้พื้น มือซีดเย็นเหล่านั้นกำแน่นรอบข้อเท้า เขาร้องสุดเสียงแต่เสียงของเขากลับถูกกลืนหายไปในอากาศ หญิงสาวทั้งสามมองกันแล้วยิ้ม เสียงหัวเราะของพวกเธอดังสะท้อนทั่วบ้าน ไม่นาน ความเงียบก็กลับมาอีกครั้ง ประตูหน้าบ้านเปิดออกช้าๆ ลมเย็นพัดออกมาจากข้างในพร้อมกับกลิ่นดอกมะลิที่ปนกลิ่นเลือด บนพื้นหน้าประตูมีกล่องของขวัญเล็กๆ ถูกวางไว้ คนในหมู่บ้านพบมันตอนเที่ยงวัน ภายในกล่องมีกระดูกนิ้วมือเล็กๆ ห่อด้วยผ้าขาว และกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนด้วยลายมือสวยงามว่า ของขวัญจากงานแต่งของเรา หลังจากวันนั้นไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ้านหลังนั้นอีกเลย แต่ทุกคืนวันฝนตกหนัก ชาวบ้านจะได้ยินเสียงเพลงแผ่วเบาออยออกมาจากข้างใน เสียงหญิงสาวร้องเพลงแต่งงานเก่าๆ ด้วยน้ำเสียงเศร้าแต่ไพเราะ พร้อมเสียงหัวเราะเบาๆของชายคนหนึ่งที่เหมือนกำลังเต้นรำอยู่กลางเงามืด และเมื่อใครมองลอดหน้าต่างเข้าไปในคืนมืดนั้น จะเห็นแสงเทียนสั่นไหวอยู่กลางห้อง รอบโต๊ะยาวมีรูปถ่ายนับสิบใบเรียงกัน ทุกใบคือภาพคู่บ่าวสาวในชุดแต่งงาน แต่ใบสุดท้ายคือภาพของเด็กชายในชุดสูทเล็กๆ เขายิ้มจางๆดวงตาไร้แวว และใต้ภาพมีลายมือสีแดงจางๆเขียนว่า ครอบครัวของเราสมบูรณ์แล้ว หลายวันต่อมาหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเริ่มเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงเด็กหัวเราะไม่มีเสียงคนคุยกันเหมือนก่อน ทุกคนหลบอยู่ในบ้านหลังคาต่ำมองไปทางบ้านเจ้าสาว ต้องสาปด้วยความหวาดกลัว กลางคืนไม่มีใครกล้าเปิดไฟเพราะกลัวว่าพวกเขาจะเห็น บางคนเล่าว่าตอนเที่ยงคืนจะมีแสงเทียนเล็กๆลอยไปทั่วถนน แสงนั้นจะหยุดอยู่หน้าบ้านของคนที่เคยพูดถึงบ้านหลังนั้นด้วยความลบหลู่ รุ่งเช้าคนผู้นั้นจะหายตัวไป และทุกครั้งที่มีคนหายไปรูปถ่ายใหม่ก็จะปรากฏในบ้านหลังนั้นเสมอ รูปถ่ายใบล่าสุดมีเด็กชายในชุดสูทเล็กๆ นั่งอยู่บนตักของเจ้าสาวทั้งสาม แต่ข้างๆเด็กชายกลับมีหญิงชราหน้าซีดที่ไม่มีใครรู้จัก ชาวบ้านเริ่มพูดกันว่านั่นคือแม่เจ้าบ่าวที่ตายไปตั้งแต่หลายปีก่อน บางคนเคยเห็นเธอเดินอยู่ใกล้สุสานกลางหมู่บ้าน ถือช่อดอกมะลิที่ร่วงโรยอยู่ในมือ วันหนึ่งมีนักข่าวจากกรุงเทพเดินทางมาที่หมู่บ้าน เขาได้ยินเรื่องราวทั้งหมดจากปากชาวบ้านและต้องการพิสูจน์ แม้ผู้ใหญ่บ้านจะห้ามเขาก็ยังยืนยันจะเข้าไปถ่ายภาพในบ้านต้องสาปนั้นตอนกลางคืน เขาพกกล้องถ่ายรูปเครื่องบันทึกเสียงและเทียนเล่มหนึ่งที่ได้รับจากวัด อย่าอยู่ข้างในเกินเที่ยงคืน พระที่วัดเตือนเขาไว้ แต่ความอยากรู้ของเขามีมากกว่าความกลัว เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีนาฬิกาเขาเดินเข้าไปในรั้วบ้าน ทุกอย่างเงียบสนิทมีเพียงเสียงฝนตกกระทบหลังคา กลิ่นมะลิและกลิ่นเลือดเก่าลอยมาตามลม เขาเปิดประตูไม้ที่ขึ้นราเสียงดังแอดก้องไปทั้งบ้าน ไฟฉายส่องให้เห็นโต๊ะเก่าที่มีรูปถ่ายเรียงอยู่ ภาพสุดท้ายยังเป็นของเด็กชายกับเจ้าสาวสามคน แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกคือมีเก้าอี้ว่างหนึ่งตัวในรูปนั้น ที่ว่างดูเหมือนตั้งใจเว้นไว้ เหมือนรอใครสักคน เขายกกล้องขึ้นถ่ายภาพแล้ว เดินสำรวจไปรอบบ้าน เสียงกล้องดังแชในห้องเงียบ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นข้างหลัง เขาหันกลับแต่ไม่มีใคร ในเงาสะท้อนของกระจกเขาเห็นร่างเจ้าสาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหลังของเขา ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มเยือกเย็น อยากถ่ายรูปหรือคะ เสียงนั้นดังชิดหูจนรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบ มือซีดขาวยกขึ้นแตะแขนเขา ความเย็นแล่นไปทั่วร่างจนขาแข็งขยับไม่ได้ เขาพยายามจะพูดแต่เสียงติดอยู่ในลำคอ ร่างเจ้าสาวอีกสองคนปรากฏตามมาทีละคน ทั้งสามค่อยๆเดินเข้ามาใกล้พร้อมเสียงกระโปรงลากกับพื้นไม้ดังครืดครืดถ่ายรูปให้เราด้วยสิ นักข่าวสั่นเทาเขายกกล้องขึ้นโดยไม่รู้ตัว เสียงแฟลชดังขึ้นแสงวาบหนึ่งวูบผ่านห้อง แต่ในกล้องของเขาไม่มีภาพพวกเธอเลย มีเพียงภาพของตัวเขาเองยืนอยู่กลางห้อง และข้างหลังคือโต๊ะที่มีรูปถ่ายมากมาย แต่ภาพทุกใบตอนนี้กลายเป็นรูปของเขา ใบหน้าในภาพยิ้มกว้างแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ทันใดนั้นไฟฉายดับลง ห้องทั้งห้องมืดสนิท เขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนรอบตัว เสียงกระซิบเบาๆดังมาจากทุกทิศทาง ยินดีต้อนรับเจ้าบ่าวคนใหม่ของเรา มือเย็นเฉียบคว้าแขนเขาไว้ ดึงเข้าหาความมืด เขาร้องลั่นแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เทียนในมือหล่นลงพื้นไฟดับทันที ทุกอย่างจมอยู่ในความมืด และเมื่อเช้าตรู่มาถึง กล้องถ่ายรูปของนักข่าวถูกพบตกอยู่ตรงหน้าประตูบ้าน ภาพสุดท้ายในกล้องคือภาพโต๊ะในห้องเดิม แต่ตอนนี้เก้าอี้ที่ว่างในภาพนั้นไม่ว่างอีกต่อไป ชายคนหนึ่งในชุดสูทรุ่งสางวันต่อมาหมอกยังคงหนาแน่นรอบหมู่บ้าน แต่ครั้งนี้บ้านหลังนั้นกลับเงียบสงัดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่จากเมืองเข้ามาตรวจสอบหลังได้รับแจ้งว่าพบนักข่าวหายตัว พวกเขาพบเพียงกล้องถ่ายรูปตกอยู่หน้าประตูบ้านและเทียนที่ดับสนิท ภายในบ้านทุกอย่างถูกจัดเรียงอย่างเรียบร้อย